สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับช่อง Kruchoo ครับผม วันนี้เราจะมานำเสนอโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆกันนะครับผมโปรในวันนี้ที่เราจะเอามาฝากกันก็คือ เป็นโปร pizza company นะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผมซึ่งโปรนี้นะครับก็มีมาตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมานะครับผมแต่ว่าตัวโปรโมชั่นนี้นะครับเขาจะไปสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้ครับผม ซึ่งมันก็ใกล้เวลาแล้วมากๆนะครับผมถือซะว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้เลยก็ได้นะครับสำหรับใครที่ชอบกินพิซซ่านะครับโปรนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับผม โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนี้นะครับสามารถที่จะสั่งทางแอปพลิเคชันก็คือสั่งทางออนไลน์ได้หรือว่าถ้าสะดวกมาทานที่ร้านก็สามารถใช้โปรโมชั่นนี้ได้เหมือนกันครับ โปรโมชั่นของ Pizza Company ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนี้นะครับผมจะใช้ได้กับพิซซ่าถาดกลางและถาดใหญ่ในราคาปกตินะครับผมตั้งแต่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทขึ้นไปโดยพิซซ่าที่แถมนั้นนะครับผมจะต้องมีราคาเท่ากับหรือมากกว่าพิซซ่าที่สั่งซื้อนะครับ โปรโมชั่นนี้นะครับผมไม่สามารถสั่งแบบสองหน้าในหนึ่งถาดได้และไม่รวมพิซซ่าถาดเล็กพิซซ่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าแล้วจัมโบ้พิซซ่าพับและนิวยอร์กพิซซ่าก็ไม่ร่วมรายการนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นคอของพิซซ่านะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะครับช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงโค้งสุดท้ายของโปรโมชั่นนี้แล้วนะครับผมอย่าลืมไปจัดกันนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องกันนะครับทางช่องเราจะนำโปรโมชั่นดีๆและข่าวสารที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนำมาแจ้งให้ทราบก่อนใครเลยครับผม